ความดันอากาศ มึงไม่ได้ชิล มึงแค่ชิน มึงบอกว่าอากาศแม่งเบา มึงบอกว่ามึงเดินชิวๆไม่รู้สึกหนักหัวพ่อมึงเลยใช่ปะ ขอโทษนะไอ้ทึ่ม ความจริงคือตอนนี้มึงกำลังแบกช้างแอฟริกาไว้บนหัวเว้ย ใช่ มึงฟังไม่ผิด อากาศที่มึงหายใจเข้าออกเนี่ยแม่งไม่ได้ว่างเปล่านะเว้ย มันคือปีศาจล่องหนที่กำลังรุมกระทืบมึงจากทุกทิศทาง มึงลองจินตนาการดูนะ โลกเราแม่งเหมือนมหาสมุทร แต่มันไม่ได้มีน้ำมันมีอากาศ แล้วพวกเราเนี่ยก็เหมือนปูโง่ๆที่เดินอยู่ก้นมหาสมุทรอากาศ ไออากาศเนี่ยแม่งมีน้ำหนักนะเว้ย มึงลองคิดภาพผ้าห่มน่วมหนาๆสัก100ชั้นวางทับตัวมึง ผ้าห่มชั้นล่างสุดแม่งแบนแต๊ดตัดใช่ปะนั่นแหละสภาพมึงตอนนี้ อากาศเหนือหัวมึงขึ้นไปเป็น100 กิโล แม่งทิ้งน้ำหนักลงมาที่ตัวมึง คิดเป็นตัวเลขกลมๆนะ แรงกดแม่งประมาณ 1 กิโลกรัมต่อพื้นที่เท่าเหรียญบาท หรือถ้ารวมทั้งตัวเนี่ย มึงกำลังโดนกดด้วยน้ำหนักเกือบ 10 ตัน เท่ากับรถ 10 ล้อทับมึงอยู่อะ แล้วมึงคงถามตามหน้าโง่ๆว่า อ้าวพี่ ถ้ามันหนักขนาดนั้นทำไมกูไม่เละเป็นโจ๊กวะ คำตอบคือ เพราะตัวมึงแม่งเจ๋งไง ร่างกายมึงมันวิวัฒนาการมาเพื่อสู้กลับเว้ย ข้างในตัวมึง เลือดมึง ปอดมึง เซลล์ทุกเซลล์ของมึง มันมีแรงดันภายในที่ดันสวนออกมาเท่ากันเป๊ะ เหมือนมึงงัดข้อกับอากาศอยู่ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงแบบเสมอทุกวินาที มึงเลยรู้สึกว่า เออ กูก็ชิลดีนี่หว่า แต่เปล่าเลย มึงกำลังสู้ชีวิตแบบที่มึงไม่รู้ตัว อยากรู้ไหมว่าถ้ามึงเลิกงัดข้อจะเป็นไง มึงลองออกไปนอกอวกาศแบบไม่ใส่ชุดดิ ข้างนอกไม่มีแรงกด แต่ข้างในตัวมึงยังดันอยู่ ผลคือ บึ้ม ตัวมึงจะพองเลือดเดือดแล้วก็ระเบิดไปกอครันช์หรือลองดำน้ำลึกๆดิ แรงกดน้ำชนะแรงดันตัวมึง มึงก็จะโดนบีบไปกระป๋องโค้กบุบๆ สรุปนะ ที่มึงบอกว่าไม่รู้สึกกดดันน่ะ มึงแค่ชินกับการโดนโลกทับถมต่างหากจำไว้ไอ้หนู ชีวิตมึงแขวนอยู่บนเส้นด้ายบางๆของความสมดุล ถ้าวันไหนสมดุลพัง มึงก็แค่ถุงเลือดแตกๆถุงนึงเท่านั้นแหละ ไป ไปหาข้าวกินได้ละแยกย้าย